เบิกทรัพย์หน้าขี้กับเบิกทรัพย์ป้ารวยผ้ามาตามพระธุดงค์วัดป่า หรือว่าวัดกลางน้ำเนาะคะเนาะเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด subscribe ให้ทางช่องในเด้อทางช่องค่ะ สิมาตามแนวทางเนาะค่ะคนนะคะกุดเพิ่นอยู่กลางน้ำพูนพี่น้องน้ำท่วมเบิดเนาะค่ะก็เลย เพิ่นบ่มีปัจจุปัจจัยจะสร้างกุฏิใหม่เนาะค่ะเพิ่นจะสร้างจุดนี้ล่ะ ตอนนี้เป็นเพิงพักเก่าๆเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิพามาตามแนวทางเนาะค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะเนาะให้ทางช่องน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
กราบ
ครับ
เทวดาเพิ่นก็รู้ตนอยู่
นมัสการค่ะปู
กราบนมัสการครับปู่
่
นมัสการค่ะ
ครับ
ปลดหนี้ปลดสินให้
ค่ะโอ้
ญาติโยมเนาะ
สายบุญมาหลายบ่ปู่
อืม
สายบุญมาเต็มวัดเลยเหรอครับปู่
ก็คิดว่ามันก็สิดีไปเรื่อยๆดอกว่าคันเพิ่นบ่ไล่เราก่อน
ฮะ
ดังหลายว่าติ
เพิ่นคันเพิ่นคันเพิ่นไล่เราเราก็ไปอืม
อืม
อืม
โอ้ยเป็นสำนักสงฆ์เนาะปู่เนาะยังไม่ได้เป็น
มันก็มี
อืม
วัดเนาะ
เออ มันก็เป็นสำนักสงฆ์อยู่แต่ว่าปกติเราก็บ่อยากดังบ่อยากหยังดอก
ยามมันเป็นวัด
แต่ว่ากระแสมันไปจั่งซั้นแล้วเราก็ต้องเราก็บ่ได้นำพาผู้ใดเข้ามาดอกเนาะ
อืม
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมันก็สิมีแนวฮ้อนของเพิ่นอยู่นั่นล่ะในสายบุญนะบางคนก็อยากดึงเราออกจากกลางน้ำกลางมันอยู่แม่นบ่
ค่ะ อืมๆ
ครับ
ค่ะก็อยากดึงออกแล้วปู่พุ่นน่ะ
อืม
อั่นปู่สิข้ามไปจั่งใดน้ำท่วมเนาะค่ะ
อืมค่อยค่อยทำไปจั่งซั้นล่ะเนาะ แต่ว่าเราก็
ค่ะ ปู่สิสร้างกุฏิใหม่บ่จ้า
ก็แล้วแต่เพราะว่าเราก็สิเป็นออกพรรษาลาพระเจ้าเพิ่นก็สิมีกฐินลอยมาอยู่ดอก
อืมก็สิมาสร้างกุฏิอยู่นี่แม่นบ่
กฐินลอยเราก็สิค่อยสร้างค่อยหยังไป แต่ว่าเราก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปมันสิได้อยู่บางทีอืมลางเทื่อก็สวดไปก็คันทรงคือจั่งสิได้อยู่จั่งซี้นะ
อืม
โอ้โห
ทรงคือสิได้อยู่คันบ่มีแนวอื่นมาพาก่อนซี้นะได้อยู่
ปู่นิมิตฝันแล้วไปปู่ อื
อืม
ม
ปู่
ก็
ปู่มีนิมิตบ้างไหมครับ ปู่ครับ
อัน อันมันเป็นนิมิตอยู่
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนเราเพิ่นเอาโยมทางขอนแก่นเพิ่นเอาเหรียญมาให้เบิ่ง
ครับ
จ้า
บาดนี้ก็เลยมานั่งสวดลองเบิ่งบาดนี้ ตาเพิ่นก็เป็นแบบที่ว่าเพิ่นบ่แม่นเหรียญพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
ครับ
มันเป็นเหรียญอันนายกคนเก่าอิหยังก็อิหยัง
ค่ะ
สถิต
อ๋อเป็นเหรียญเป็นเหรียญเป็นเป็น
จอมจอมพลอิหยังก็จอมพลสฤษดิ์อิหยัง
เป็นเหรียญโบราณนะปู่เนาะ
เหรียญโบราณ
เหรียญโบราณ
ครับ
บาดนี้
เฮ็ดได้บ่ปู่คันเหรียญเก่า
แต่ว่ามันน่ะเป็นเนรมิตขึ้นมาอยู่เพิ่นก็บ่อยากให้ปานใดดอก
ครับ
แต่ว่าเราสวด สวดไล่สวดบีบีไปจั่งซี้นะ
ครับ
จ้า
บาดมันก็เป็นบ่แม่นบ่ทันได้แต่งค่ายเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันแฮ่งเป็นอั่น
พัดลม
บัดนี้ก็เลยเป็นขึ้นมาอยู่แต่ว่า แต่ว่าก็บ่ทันได้บ่ทันได้ว่าบ่รึสิให้ว่าไปโลดคันว่าไปโลดมันก็สิสวด มันก็สิเป็นไปจั่งซี้นะ มันก็เป็นแนวอื่นไป
โอ้เอาแบบชัวร์ๆดีกว่าครับปู่ครับ
อืมคันว่าไปแบบว่า เอ้า
คร่าวๆก็ได้ อั่น
สำนักสงฆ์เพิ่นคือจั่งสำนักสงฆ์พระอินทร์แต่งเพิ่นก็คือสิปล่อยมาหลายโตแท้จั่งซี้นะ
อื
มันมันก็สิ
อืม
ม
เป็นการแบบ มันเปลืองเงินญาติโยมซื้อหลายอย่างเนาะ
ครับ
แล้วเราก็เว้าเอาตามหลักการมัน เป็นพระเราก็บ่อยากมุสาบ่อยาก
อืม ครับ
เว้าไปว่ามันเรื่องบ่เป็นจริงก็บ่อยากเว้า
ปู่ ปู่ปู่เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่านิมิตแบบไหนครับปู่ครับ
นิมิตแบบคล้ายจิตวิญญาณส่องลงไปมันแบบดวงตาเพิ่นแบบ แบบบ่พอใจจั่งซี้นะ
โอ้ดวงตาพญานาคอย่างนี้เหรอครับปู่
บ่ดวงดวงตาเหรียญน่ะ
ดวงตาเหรียญ
ตาเหรียญ
เออแบบบ่
โอ
เหรียญเงิน
พอใจบ่อยากให้
้
เก่า
จั่งซี้นะ
เพิ่นบ่ให้แม่นบ่
เออ เพราะว่าเราก็บ่ได้บีบอิหยังมากมาย
อ
เราก็ดวงตาแบบเป็นมิตรก็มีเดะเนาะ
ืม อือๆๆ
ดวงตาแบบบ่เป็นมิตรเราก็เราก็ย้านเพิ่นคือกัน
ค่ะ
ครับ
ว่าซั้น
ค่ะ
เพราะเพราะหนึ่งเราไม่ได้แต่งคายหรือเปล่าครับปู่ครับ มีส่วนไหม
บ่บ่ทันบ่ทันได้แต่งค่ายนะ
โอ้เพิ่นก็เลยศูนย์อย่าง
อืม
เลยเลยกลับมาสวดเบิ่งซื่อซื่อ
นี้เหรอครับ โอ้
เพราะว่าเรื่องเรื่องสวดกับเลขกับเบอร์จั่งซี้มันก็ผิดวินัยของสงฆ์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราพยายามอยากช่วยเหลือญาติโยมไปจั่งซี้นะ
ครับ
คนเราลางเทื่อก็ติดหนี้ลางเทื่อก็นอนบ่หลับเนาะ
ครับผม
ค่ะ ญาติโยมเพิ่นก็อยากช่วยปู่สร้างนำล่ะเนาะ
อาตมาก็บ่อยากได้อิหยังดอก
ครับ
เพิ่นก็อยากได้โชคได้ลาภ
อาตมาบ่อยากได้หยัง เพราะว่ามีกฎ มีกฎนอนกับบาตรอันหนึ่งก็ออดหลอดแล้วก็คือกัน
อ
ครับ
บ่ได้
ืม
ผม
บ่ได้ห่วงวัดห่วงวาอิหยังดอก
อ
เพราะว่าเราเกิดื
ค่ะ
ม
มาเราบ่ได้แบกตัวนี้มานำเดะ
อ๋อ คือปู่บ่ได้สร้างแม่นบ่
สร้างให้เห็นซื่อซื่อให้ลูกให้หลานเบิ่งซื่อว่าเรา
อ๋อสร้างสร้างแล้วแต่สิ
เอ่อเราบวชมาใน
บ่ได้สร้างใหญ่จั่งซี้บ่ปู่
กาละครั้งนี้กาละครั้งนี้หมายถึงว่า อ่า
เราบ่ค่อย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มันก็สิค่อยเกิดเป็นไป
ครับ
ค่อยเกิดเป็นไปจั่งซี้นะ
อืม
หลิโตนญาติโยมผู้เขาเจ้าคันมุ่งทางมาหาจั่งซี้เราก็หลิโตนเพิ่นเบิดซุคนเพราะว่า
อืมจ้า
ครับ
เพิ่นเดินทางมา
เราเราสิเราสิดึงเพิ่นจั่งใดจั่งซี้นะ
เพิ่นก็อยากมาสร้างนำเนาะ
ก็ปู่ก็ยังจะทำพิธีนี่คือวันอาทิตย์นะปู่เนาะ
ก็แล้วแต่หลวงพ่อเพิ่นแต่งค่ายมาให้เราก็
อ๋อแต่
ครับ
แต่พ่อคุ้มมันแต่ง
มื้อมื้อมื้อใดก็ได้
โอ
คายมา
จั่งซี้นะ
้
แต่ว่าคันห่าเที่ยคันเหรียญคันเหรียญบ่แม่นเหรียญแท้จั่งซี้เป็นเหรียญบ่เต็มจั่งซี้อาจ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 สิเพี้ยนไปนิดหนึ่งเด้อ
อื
รึจั่งใดก็แล้วแต่เพราะว่าคัน
มแต่ว่าเหรียญเหรียญนี่เบิ่งแล้วไปปู่
เอ่อต้องต้องให้ผู้เบิ่งเหรียญเป็นว่าเป็นเหรียญแท้บ่จั่งซี้
เหรียญได้ยังครับปู่ครับ
อ๋อ
ยังบ่ทันได้
เอ้า
อ้าว เหรียญพ่อคุ้มเนี่ย
เออเหรียญเหรียญพ่อคุ้มได้ไหมครับ
หลวงพ่อคุ้มเอ่อเพิ่นเอามาจากบ้านใดบุแต่ว่าเพิ่น เพิ่นว่าย้านเหรียญเสียเพิ่นก็เลยเอากลับจั่งซี้นะเพราะว่าเหรียญน่ะเหรียญนี่พระบ่ทันได้เหรียญ
อ๋อแต่ อ๋อแต่ว่าเหรียญอยู่กับพ่อคุ้มมีอยู่
คัน เออ อาจสิมีอยู่นำเพิ่น
อืมพระวันได้เรียน
ครับผม ก็วันที่สิบห้านะครับ วันที่สิบห้าเนาะปู่ก็จะทำพิธีนะครับ
อืม
อืม
ถ้าเกิดจะบอกความฝันนิมิตไปเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเนาะปู่เนาะ
จะเคลื่อน
เออ
เดี๋ยว
ครับ
แต่ว่าความฝันไผไผไผก็ฝันเบิดซุคนน่ะเนาะ
รอเอาทีเดียว แม่นจ้ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็บ่จริงจังคือจั่งเราสวด
ครับ
คันเราสวดเราแต่ง
อืม สวดแม่นกว่า
อ่า แม่นางธรณีหรือพวกเทพบุตรเทวดาเพิ่นเชิญเพิ่นลงมา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินบ่
ครับ
เราเราเชิญเพิ่นลงมาแล้ว
อืม
แบบนั้นมันสิมันสิเพี้ยนไปกับความฝันเรามันสิบ่ตรงกันจั่งซี้นะ
โอ้
มันไปคนละอย่างเพราะว่าเราเว้าไปปั๊บมันสิมุสาจั่งซี้นะ
ครับผม ครับ ก็ให้ FC พิมพ์รอไว้
เราบ่อยากเฮ็ดนะเออ
ค่ะ
นะครับผมสำหรับ FC ที่รอ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ถ้า
แนวทางปู่เนาะ
เนาะ มีเข้ามีหลุดนะคะ
เออถ้า ถ้า ถ้าเพิ่นบ่บิดเบียนเราเพิ่นก็อาจสิให้เราตรงตรงจั่งซี้นะ
แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญไม่แท้ขึ้นมาตัวเลขอาจจะเคลื่อนเคลื่อนเยอะไหมครับปู่ครับ
อืม
เคียนเคียนอยู่ อาจสิเคียน อ่า เราอยากได้สามตัวอาจสิเป็นสองตัวจั่งซี้นะ
โอ้เคลื่อนแบบนี้นะครับ
อืมอืม
จากสามตัวก็เหลือสองตัวอย่างนี้นะครับ ปู่เนาะ
เออ
ครับ ปู่ก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับ FC ครับต้องขออภัยนะครับ บางทีเสียงแอดมินอาจจะเสียงดังนะครับเนาะ
อืม
ปู่เพิ่นบ่ได้ยิน
ครับอย่าง
เพราะว่า
ต้องได้เว้าดัง
หลวงพ่อก็บ่ค่อยได้ยินดอก
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าหูอื้อจั่งซี้นะ
หูอื้อ
อืม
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 อืม ๆ
เอา
แต่ว่าคิดว่าสิบ่นั่นดอก
ครับ
ค่ะ
มันก็สิบ่เครียดไปไสดอก เพราะว่าก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับผมก็ให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับผมสำหรับ
อืม
ว่าจั่งใดน้อ
ใครที่รอแนวทางของพระธุดงค์นะครับ ก็ให้พิมพ์รอไว้ก่อนนะครับ
เพิ่นเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่นั่นล่ะ
ครับ
อืมแต่เพิ่น
แล้วกุฏิของเรานี่จะทำพญานาคแทนใช่ไหมครับ ปู่ที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ
อืม เออ ถูกต้อง
อื
เป็นหยัง
ม
อยากสร้างเพิ่นอยากขอบารมีเพิ่นล่ะ
ยินบ่
ครับ
อืม
คัน FC เราว่า FC เรามีจิตใจใฝ่ศรัทธาจั่งซี้ก็สิช่วยเรื่องพญานาคพญานาคจั่งซี้เราก็ร่วมหัวร่วมมือกันสร้างเนาะ
ได้ครับปู่ครับ
อ่าเพราะว่ามันหยังดอกหาเที่ยโชคเขา
ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะครับ อันนี้เราก็
อืมเพราะว่าของจั่งซี้เราคันมันบ่เราบ่หาแนวทางแบบนี้เราก็บ่รู้ไผจั่งซี้นะ
ใช่ครับปู่ครับ
อืม
ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อ่าเอา FC พิมพ์ว่ารอไว้นะคะ
อืม